นี่หญ้าเนเปียร์ น่าจะยาวไปฮอด พู้น ถึง ถึงต้นไม้พู้นละ รอๆต้นไม้พู้นละ เลยไปหน่อยนึง อันนี้คือเตรียม เตรียมดินไว้ก่อน นี่ มื้อนี้พามาชม หญ้าเด้อจ้ะ อันนี้หญ้าที่พ่อปลูกไว้ มีอยู่ มีอยู่เจ็ดร่องจ้ะ ใหญ่แล้ว เหลือ ขยายพันธุ์ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเบิ่ง เพิ่งเคยเห็นนะจ๊ะ อันนี้คนไทยนี่เพิ่งเคยเห็น นึกว่าอ้อย กำลังสิหกหญ้า น้อยๆกำลังสิขึ้นเนาะ ปลูกไปพ่อกับแม่ก็มาเอาพันธุ์ไป เอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อแล้วจ้ะนี่ นี่ อันที่ไถอยู่ ปลูกแล้วสองร่องแต่พูนมา ใหม่ ปลูกสองร่องอีกสองร่องนี่ยังบ่ทันได้ปลูก แห้งกะแห้งดอกจะได้สูบน้ำใส่ เบิ่ง แห้งแห้งแห้งแล้งแล้งทรงสิได้สูบน้ำใส่นี่ล่ะ ห่างๆเนาะจ้ะ เอาไว้เป็นพันธุ์เอาไว้ปลูกต่อ กำลังสิขยายพันธุ์อีก นี่ไถไว้ ไถไว้จะขยายพันธุ์ยังบ่ได้ปลูก ส่วนอันนี้ก็ อันปลูกหญ้า เนเปียร์ เนเปียร์หรือหยังดอกพ่อเป็นคนปลูกจื่อบ่ได้ อืม ส่วนหลายสิเป็นหญ้าเนาะจ้ะหลาย มันสิหลายอยู่พู้นไกลไกล สิเห็นมันเป็นหย่อมหย่อมอยู่มัน พันธุ์บ่หลาย พันธุ์บ่หลายเนาะจ้ะ เหลือ นี่ละมันเกิดนี่ละสิเอาไปขยายพันธุ์อีก ถ้ามันหลายกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆนะจ๊ะมันก็งามอยู่เดะหม้องมันงามมันก็เขียวๆ นี่ก็งามอยู่เดะเนาะ นี่ อันนี้คืออันที่ อันนี้แพงโกล่า ถามพ่อแล้ว อันนี้ก็คือ เนี่ยจ้ะ ตรงตรงมันงามมันก็งาม ตรงมันมีเนาะ พันธุ์เราน้อยที่เอามา ก็เลยปลูกไว้พอได้เป็นพันธุ์แล้วก็เดี๋ยวปลูกต่ออีก